ชั่วโมงนี้ก็เสร็จสวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive นะครับ facebook.com/biggliveblog นะครับวันนี้เราจะมารีวิวโน้ตบุ๊กหลังจากห่างหายไปนานมากนะครับ กับโน้ตบุ๊กของ ASUS รุ่นนี้ครับ Zenbook UX 5302 นะครับ ซึ่งเป็นขุมพลัง AMD แต่น้ำหนักเบามากเมื่อกี้คุณเห็นว่าผมถือแค่มือเดียว มันก็สามารถถือได้แล้ว ประสิทธิภาพของมันเป็นอย่างไรกับขุมพลัง AMD Ryzen นะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกับคลิปนี้ได้เลย เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของตัวรูปร่างหน้าตากันก่อนสำหรับ ASUS Zenbook รุ่นนี้นะครับ ซึ่งมีรหัสอยู่ที่ว่า UM 3 5305 ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุแบบเรียกได้ว่าเป็น ความรู้สึกอะมันเย็นนะ แต่ว่าทำไมรู้สึกมันเป็นเหมือนพลาสติกไงก็ไม่รู้ อันนี้ก็ให้คุณไปลองจับหน้าร้านกันเองนะครับ แต่ความรู้สึกของผมคือพลาสติก แต่ว่ามันก็ feeling good อยู่เหมือนกัน แต่ว่าในเรื่องของการเลอะเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลย มันเลอะง่าย มีโลโก้ ASUS ตัวใหม่ แล้วก็ ASUS Zenbook อยู่ตอนล่างนี้นะครับ ทางด้านข้างของตัวเครื่องรุ่นนี้เนื่องจากเป็น Ultra Slim จัดเลยนะครับ ก็เลยจะมีไฟบอกสถานะ ไฟชาร์จ แล้วก็ USB Type C 2 ช่อง พร้อมกับช่องเสียบ หูฟังและไมโครโฟนนะครับ อยู่ฝั่งนี้ก็คือฝั่งขวามือ มีลำโพงมาให้ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ลืมบอกไปด้านล่างเนี่ยจะมีการติดสติ๊กเกอร์ว่าเป็น ตัวของวัสดุป้องกันแบคทีเรียนะครับ เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีช่องระบายความร้อนพร้อมกับ USB Type C ช่องหนึ่ง ทั้ง3ช่องสามารถชาร์จได้แล้วก็เสียบฮับได้ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็จะมีไมหรือไมโครลำโพงมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวบานนะครับเป็น แบบโอ้โหเรียกได้ว่าโครเมียมหรูหรา แล้วก็สามารถกางได้ถึง 180 องศานะครับ ซึ่งวิธีการก็กางง่ายขออภัยนะครับ เนี่ยมันจะกางได้แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านล่างของตัวเครื่องกันดีกว่า ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีแผ่นยางมาให้ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า ลำโพงมีอย่างนี้นะครับ ข้อดีของการวางแบบนี้คือ เวลาลำโพงวางปุ๊บเนี่ย มันจะอยู่ด้านข้าง มันจะไม่โดนกดทำให้เสียงออกมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นยางกันลื่นมาให้ 3 จุด ด้านล่างสุดจะเป็นแผ่นยาวสุดนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวเครื่องกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเอาละครับ ตอนนี้เราจะมาเปิดเครื่องกันนะครับสำหรับ ASUS Zenbook UM 5302 นะครับ L ซึ่งเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าต่อยอดกันจากตัวที่แล้วที่เราได้รีวิวไปนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเนี่ยเปิดมาปุ๊บก็ยังคงเป็นโน้ตบุ๊กปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไร หน้าจอที่ได้นั้นเป็นแบบ OLED นะครับตามภาพที่เห็นเลยนะฮะแน่นอนครับว่าสีสันก็ค่อนข้างที่จะสดใสใช้ได้อยู่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงผลกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ประโยชน์หนึ่งนะครับของหน้าจอแบบนี้นั่นก็คือเรื่องของสีสันครับ เราสามารถที่จะเปิดภาพนะครับ แล้วก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องของการปรับแต่งได้ เช่นเราเปิดตัว Lightroom นะครับมาเพื่อจะปรับแต่งภาพเนี่ยมันก็สามารถที่จะ เข้าสู่ตัว Lightroom นะครับนี่สังเกตภาพ Lightroom เฉยๆนี่สวยงามเลยนะครับ นี่แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเลือกเป็น ภาพนะครับจากที่เราได้ทดลองถ่ายไปนะครับ อันนี้เอาข้ามไปก่อน สมมุติว่าเอาเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับนี่ภาพนี้ สังเกตนะครับในเรื่องของตัวสีสันอะไรต่างๆเนี่ย ขออภัยนะครับเป็นเมื่อกี้เป็นภาพถูก อันนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าสู่ในเรื่องของการดู แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งอะไรได้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับสำหรับในเรื่องของตัว Lightroom นะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าจอ OLED มันก็จะช่วยให้ภาพนั้นมีความสดใสมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับสำหรับในส่วนของแป้นพิมพ์นะครับมันก็จะมีไฟเรืองแสงมาให้ด้วย พร้อมกับ ระบบสแกนนิ้วที่ปุ่ม power นะครับ ในส่วนนี้เขาบอกว่า มันค่อนข้างที่จะออกแบบได้ลงตัว แล้วก็มี touchpad ขนาดใหญ่ด้วย มีโลโก้ Sound by Harman Kardon คือลำโพงนั้น Harman Kardon นะครับ แล้วก็รองรับ Dolby Action Dolby Atmos ด้วยในตัว ความรู้สึกของการพิมพ์คีย์บอร์ดนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดี เพราะว่าตัวแป้นพิมพ์นั้นนะมีขนาดที่เรียกได้ว่าเหมาะสมกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ปุ่มค่อนข้างใหญ่ทำให้เราสามารถที่จะพิมพ์ได้ค่อนข้างแบบคล่องและรวดเร็วนะครับ แล้วก็อย่างลืมนะครับว่าตัวของที่เป็น ตัว Touchpad เนี่ยค่อนข้างใหญ่ทำให้ในเรื่องของการทำงานต่างๆนั้น ถือว่าทำได้คล่องตัวอยู่เหมือนกันสำหรับตัว ASUS Zenbook ตัวนี้ครับ
สำหรับระบบปฏิบัติการนะครับ ก็เป็น Windows 11 เช่นเคย และรอบนี้ก็จะมาพร้อมกับ Office Home Assistant เวอร์ชัน2021 ได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้ในเรื่องของความโดดเด่นของมันนะครับ ในเรื่องฟังก์ชันต่างๆ ก็ยังคงใช้แอปพลิเคชันชื่อว่า My ASUS My ASUS นะครับ ก็ยังสามารถที่จะเนี่ย กดตัวของ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ Active Pro ได้นะครับ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของการดูแล เช่นแบตเตอรี่นะครับ สามารถดูแลแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็คือจะ limit การชาร์จนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของเสียงพัดลมนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน แล้วก็สามารถกำหนดเสียงไมโครโฟนนะครับ ว่าให้มันมีการจัดการ noise ไหมนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเสียงลำโพงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ ตัว Dynamic ของเสียงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มี Dolby Atmos แล้วก็เพิ่มเสียงได้ มีเรื่องของการแสดงผลหน้าจอนะครับ เป็นแบบLED Care นะครับ มีการทำงานของ Pixel Refresh นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการทำ Flicker Dimming ได้ด้วยนะครับ ก็ทำให้หน้าจอนั้นนะมีความสบายตามากขึ้น สีสันตรงขึ้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงTarget Mode นะครับ สามารถที่จะล็อกว่าเราจะเอาแค่มุมไหนเท่านั้น แล้วก็รวมไปถึงการ Connectivity นะครับ ตั้งค่าต่างๆ แล้วก็มี Smart Connect ก็คือ Wi-Fi แล้วก็รวมไปถึงการตั้งค่าปุ่มคีย์ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของข่าวสารจาก ASUS นะฮะ แล้วก็สิทธิพิเศษดีๆ ก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกัน มีเกี่ยวกับการดูแลตัวเครื่องนะครับ รวมถึงการอัปเดตแล้วก็การสลับในเรื่องของอุปกรณ์ได้ด้วย พร้อมกับ นี่ครับ ก็จะเป็น ASUS One ก็จะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ของเครื่องนะครับ ก็จะมี X Screen แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย แล้วก็รวมไปถึงสามารถที่เชื่อมต่อ ASUS แล้วก็ตัวของหน้าจอและก็เราเตอร์ ASUS นะครับ ก็คือเนี่ยเราสามารถเช็คว่าในบริเวณนี้มีเราเตอร์ ASUS ของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นต้น ทั้งหมดนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวของ Register นะครับของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างครบอยู่สำหรับฟีเจอร์ครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพกันดีกว่าครับว่าเจ้าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันจะแรงแค่ไหน ในด้านของสเปคนะครับก็จะมาพร้อมกับขุมพลังก็คือ AMD Ryzen 7 7840U นะครับ ซึ่งเป็นขุมพลังที่ตัวเล็กนะครับ แต่ว่ามีประสิทธิภาพสูงนะครับ มาพร้อมกับแรมนะครับ เป็นแบบ DDR5 นะครับ 16 กิก แล้วก็มี Storage ตัวนี้อยู่ที่ 512 กิกนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกราฟิกก็เป็น AMD Radeon 780M นะครับที่ขนาด 4 นาโนเมตร ก็คือการ์ดจอ on board นั่นเองครับ แล้วก็รวมไปถึง Wi-Fi นะครับ เป็น Wi-Fi 6E แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5.3 ก็เรียกได้ว่าสเปคของมันนั้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบในเรื่องนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราได้capture ผลการทดสอบเอาไว้นะครับ ในเรื่องของคะแนน benchmark ก็เลยจะออกมาเป็นแบบนี้ ตัวของ PC Mark เราทดสอบทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ ก็เป็นไปตามนี้เลย คะแนนก็ถือว่าค่อนข้างดีใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวของ Crystal Disk Mark นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ตัว Geekbench 6 นะครับ ก็ทำได้ทั้ง Single Core แล้วก็ Multi Core ทำได้ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน ทีนี้ในเรื่องของที่เราทดสอบประจำนะครับ ก็จะเป็นCinebench นะครับ เราก็ให้คุณดูแบบนี้ Cinebench นะครับ ตัวที่เป็น Multi Core ทำได้ที่ 8,881 คะแนน แล้วก็ตัว Single Core ที่ 829 คะแนน ก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะครับสำหรับตัวของ Cinebench นั่นเองครับ
สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ คอมพิวเตอร์ตัว ASUS ZenBook ตัว UM5302 นั้นก็ให้แบตเตอรี่ขนาด 67 วัตต์ hour ในการใช้งานจริงนะครับ ก็สามารถที่จะลากใช้งานได้ค่อนข้างยาวนานนะครับ คือผมมีการชาร์จ มาตั้งแต่ช่วงตอน ประมาณช่วงอีกวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เข้าสู่วันใหม่ พบว่าแบตเตอรี่นั้นเหลือ 58%เรามีการ test benchmark แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย แล้วก็ใช้งานจริงๆด้วยนะครับ พบว่าแบตเตอรี่นั้นสามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างนานนะครับ แต่โดยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณช่วง 8 ชั่วโมงกำลังดีครับสำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ส่วนระบบชาร์จนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ
ทั้งนี้ในเรื่องของที่ชาร์จนะครับ ติดกล่องมันจะให้แบบนี้มา ตัวนี้เป็นที่เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็มี USB Type C อยู่ตรงนี้กำลังไฟที่มันสามารถจ่ายออกได้นะครับ คือ 65 วัตต์ครับ แต่ว่าวันนี้เราจะชาร์จกับเจ้าอะแดปเตอร์อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอะแดปเตอร์ 100 วัตต์ กับสาย ACE Fast ที่ผมใช้ประจำในการ test นะครับ ว่ามันได้กำลังไฟสูงสุดเท่าไหร่ครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็มีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับในเครื่องโดยที่เรายังไม่เปิดนะครับ ถ้าเรายังไม่เปิดเนี่ย ตอนนี้ไฟมันเข้าประมาณช่วง 40 นะครับ ประมาณ 43 44 ทีนี้เดี๋ยวเราจะลอง กดเปิดเครื่องกันนะครับ ที่จริงอ่ะแบตเตอรี่อ่ะมันเหลืออยู่ประมาณหนึ่งพอเปิดปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะ boost ตัวเองนะครับ กินไฟได้อยู่ประมาณ 67-68 วัตต์เลย ก็เรียกได้ว่าถ้าเทียบถึงเรื่องของ การกินไฟของเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีภาระในการโหลดเนี่ย ผมจำได้ว่ามันทำได้สุดๆอยู่ที่ 71 นะครับ ดังนั้นอะแดปเตอร์ตัวนี้ที่ติดกล่องมาถามว่าเพียงพอไหม ก็เพียงพอครับ แต่ว่าในการกินจริงๆ มันอาจจะมีการโหลดเพิ่มนิดหน่อย ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะให้แนะนำกับอะแดปเตอร์ที่จะพกกับโน้ตบุ๊กตัวนี้แนะนำว่าหา 65 จะดีกว่า 45 แน่นอนครับ สรุปแล้วนะครับสำหรับตัว Zenbook UM 5302 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งที่ค่อนข้างชอบเลย น้ำหนักเบามากนะครับ ประมาณโลนิดๆ แล้วก็แน่นอนครับว่ามีช่องเสียบ USB Type C มาให้ 3 ช่อง แม้ว่า Type A อาจจะต้องตัดเพราะความบางของตัวเครื่องนะครับ แต่ว่าการที่มันมีอุปกรณ์เสริม แล้วก็สามารถที่จะเสียบฮับอะไรพวกนี้ได้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีสำหรับคอมพิวเตอร์รุ่นนี้ครับ อย่างไรก็ตามครับ ราคาของมันอยู่ที่
990 บาท ก็ฟังดูอาจจะเหมือนจะสูง แต่ที่จริงอ่ะถ้าเทียบกับสิ่งที่สเปคให้มานั้นผมถือว่าโอเคและเหมาะสมอยู่ครับ ทั้งเรื่องของความแรงแบตเตอรี่ แล้วก็เทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ anti bacteria ทั้งตัวเครื่อง มีเรื่องของตัวของสเปคที่ดี และก็รวมถึงหน้าจอที่คมชัดแบบ OLED ด้วยเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นใครที่มองหาโน้ตบุ๊กตัวเบา นี่ก็คืออีกทางเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ